ไม่ต้องตกใจนะลูกค้า เพราะวันนี้การมี Kia Grand Carnival นะคะ ไมล์เพียงแค่ 30,000 โล ถ้าใครยังบอกว่ารถไม่สวยมาดูนี่เลย เอกสารครบอย่างแน่นอนนี่ค่ะ เล่มทะเบียนไม่มีสูญหายเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดง กุญแจครบ 2 ชุดนะคะ และบอกเลยว่าคู่มือ book service ครบนะคะ และนี่เลยนะคะ ก็ยังมีการดูแลนะคะ ของเจ้าของเดิมนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครยังไม่พออีก นี่เลยค่ะ ตัวสภาพจาก Inspection One to Car ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เป็นรถเกรด A5 ดาวแน่นอน และที่สำคัญบอกเลยคันนี้สภาพสวยจริงหนึ่งเดียวในตลาดบอกเลยว่าไมล์น้อยสุดไม่พอสภาพสวยสุดในตลาดอีกด้วย กับนี่เลยค่ะ Kia Grand Carnival นะคะ 2.2 EX นั่นเอง คันนี้จะเป็นปี 2019 แล้วนะลูกค้า ต้องบอกก่อนว่านะคะ จะเป็นเกียร์ 8 speed เป็นตัว Minor Change แล้วด้วยนะคะ และตัวแม็กนะคะ บอกเลยว่าแม็กสวยมากนะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากนะคะ และภายในบอกเลยนะคะคำเดียวง่ายๆเลยสภาพป้ายแดงของจริงเลยนะคะ เบาะใหม่มากๆนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะคะ มีอุ่นร้อนเย็น อุ่นพวงมาลัยและที่สำคัญไมล์น้อยสุดในตลาดของจริง ไมล์30,000 โลเท่านั้นนะลูกค้าดูแลมาอย่างดีนะคะ และพวงมาลัย multifunction มี cruise control แล้วด้วยนะคะ และสำหรับห้องโดยสารการบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะ เพราะว่านั่งได้ถึง 11 ที่นั่งนั่นเองนะคะ เบาะใหม่มากๆ สภาพป้ายแดงของจริงนะคะ และคันนี้สำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวใหญ่นะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่การบอกเลยว่ามันเหมาะสำหรับท่านมากๆนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยากได้นะคะ มีประตูไฟฟ้าให้ถึง 3 บานด้วยสำหรับรุ่นนี้ ถึงได้บอกนะคะ คุ้มแสนจะคุ้ม นี่ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ทั้ง 4 แถว 11 ที่นั่งนั่นเองนะคะ นั่งได้จริงนั่งสบายและแถวนี้นะคะ นี่แถวสุดท้ายสามารถเลื่อนเก็บได้เลยลูกค้าแนบสนิทแทบไม่เห็นเบาะกันเลยนะคะ มาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าวันนี้บอกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้คันนี้หนึ่งเดียวในตลาดของเราเสนอขายในราคาเพียงแค่ 899,000 บาทเท่านั้นราคาดีมาก ถูกสุดในตลาดอย่างแน่นอน ไมล์น้อย 30,000 ราคาดีนะคะ พอป้ายแดง 2 ล้านนะลูกค้าคันนี้นะคะ ซื้อสดไม่บวกแวต 7%ฟรีค่าโอนซื้อจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ผ่อนไม่แพงเลยนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ 15,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจนี่รถสวยเอกสารครบๆแบบนี้ อย่าลืมจัดไป